เครื่องยายแรมยังไม่ได้สติกเกอร์ใหม่เลย ขอบคุณสติกเกอร์สวยๆค่ะ พี่แรมหนูก็ได้เครื่องเดียว หนูก็ได้เนี่ย ตัวนี้ตัวนี้ตัวเดียวสาวสกลนี่แหละ ตัวอื่นก็ยังไม่ได้ คุณธีระเทพ ใช่คุณธีระเทพไหมคะ สวัสดีค่ะ แซ่บๆ เดี๋ยวก็ได้ค่ะยายแรมใช่ใช่ค่ะ เดี๋ยวก็ได้ค่ะ เหมือนคราวที่แล้วอะเนาะ แต่จริงๆ เอฟ ซี ยายแรมเนี่ยน่าจะได้แล้วนะ เพราะว่าพี่แรมใช้อันนี้ส่วนใหญ่ในการไปเนาะ แต่สาวสกลก็ไม่ค่อยไปเท่าไหร่ คุณธีระเทพ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ซุปมะเขือ ซุปมะเขือยาว มาแล้วมาแล้วสติ๊กอ้าได้แล้วเหรอคะ ได้แล้วเหรอคะ <laughs> ดีใจด้วย ดีใจด้วย พี่แรมได้แล้วเหรออายานั่นไง นั่นไงยายแรม มามามา พี่แรมชอบสติกเกอร์อันไหน นี่น้องชอบสติกเกอร์อันนี้ นี่น่ารักดี อันนี้ด้วย <laughs> เมื่อวานนี้อวดสติกเกอร์กับพี่นงรัก อวดกันอยู่สองคน <laughs> โอ้ยบทจะมาก็มาง่ายเนาะพี่แรมเนาะ บทจะมาก็มาง่ายเลยอะ อิ่มแล้วเหรอพ่อ เอ้าอะไรกินอิ่มเร็วแท้ ใช่เหอะเหอะเมื่อวานเหอะกับพี่นงรักพากันนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกสติกเกอร์นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ คุณแตงโมปะ ฮะ แตงโมมากิน แต่พี่มีแค่เท่ากันค่ะพี่สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าเท่ากันค่ะ ไม่มากไปกว่านี้พี่นงรักเท่ากันหมด แต่เราจะไม่ลืมสติกเกอร์เก่านี่ฮัลโหลฮัลโหล อันนี้ไม่รู้หมายความว่าอะไรนะพี่เมื่อวานนี้พี่นงรักบอกว่าอะไรนะตัวเนี้ย คุยไปกินไปนี้กินข้าวได้เยอะนะ อ้วนแล้วนะ แน่ พี่แรมส่งยาเหมือนเราเมื่อวานเลย หืม มีไม่เหมือนกันด้วยเหรอพี่น้องรัก มันน่าจะเหมือนกันหมดนะ นะ หนึ่งสองสามได้มันได้ทีละสามเนาะ สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สามหกเจ็ดแปด สามหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้า เนี่ยพี่เล่มเอ้ยพี่นางรัก เหมือนกันนะคะ ลูกโดมสวัสดีครับลูกโดม หน้าสีฟ้าสู้ๆพี่ไม่มี แม่ของลูกทำช่องใหม่ แม่ของลูกทำช่องใหม่ ไม่ไม่ลูกโดม ช่องเดิมจ้ะช่องเดิม อันนี้ช่องเก่าค่ะลูกเดิมอันนี้ช่องเก่ากึก <laughs> ช่องดึกดำบรรพ์อันนี้ช่องดึกดำบรรพ์ มีเหมือนกันใช่ไหมพี่น้องรักมีเหมือนกันแล้วใช่ไหม